สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัสึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า อะไร
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับไม่มีคำคมไม่มีคำสรรพนามนะครับ
ครับผม
เอาแบบเร็วๆนะฮะจะได้แบบว่าทันทำมาหากิน
เออทานหมูทานพวก
นะเมื่อก่อน
เดี๋ยวผู้อื่นจะเอาไปขายก่อน
เมื่อคืนนี่ ตะกี้เนี่ยโอ้โหไล่มนนะฮะพร่ำไปเลยนะฮะไปถึงดาวพลูโต
จ้า ไล่มนเลยเหรอ
จ้ะวันนี้เอาแค่ดาวโลกพอ
อ้าวเหรอ
<laughs> นอกเรื่องนอกประเด็นมันแบบว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการล้างรถเลย
หาสาระ หาสาระไม่เจอครับนะฮะมาดูที่เนี่ยไปก็จะเข้าเรื่องเข้าราว
จ้า
นะวันนี้รถในตำนานนะครับอีกหนึ่งรุ่น
สุดยอด
นะเลิกผลิตไปแล้ว
ยอดนิยม
ย้ายสาขาการผลิตไปแล้วแต่เราก็ยังมีอยู่
แต่เราก็ยังมีเป็นโกดัง
<laughs> ป้ายแดงบอกแล้วหมด
จ้า
หมดหมด
เบิร์ดก็คือเบิร์ดพี่น้อง
<laughs> นะ
มีมือสองเนี่ยแหละ
มือสองครับนะฮะเราไปสรรหามาไปขนขวายหามาตอนนี้ขายดีกว่าแบรนด์หลักอีก
จ้าแต่ปีโคตรใหม่ จ้า สุดยอด
เพราะว่าอะไรทั้งนั้นค่างวดมันเบา
ค่างวดเบา เราได้รถสภาพใหม่ๆ
เออ
รถปีใหม่ๆ
จ้ะ ครับเลขไมล์นี่หลักหมื่นกับทุกคัน
ครับผม
นะครับวันนี้พบกับรุ่นอะไรครับน้องนัสซึ
เชฟโรเล็ต COLORADO สองจุดห้า แอล ที นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด จ้า
เออรถปีสิบเจ็ดครับรถสามสี่ปี
ครับผม สีบอลโคตรสวยเลย
สีสวยๆเลยฮะมาแบบนี้
จ้ะ ใหม่มากเลยนะ
ยังไม่ได้ขัดเอาไปเอาเลยเหรอ
ก็พูดไปสิ
เอาเลย <laughs> เรียกว่าไปนะวันนี้นะครับแล้วก็เปิดราคาช่วงโควิดรอบที่แปดนะฮะ
จ้ะ ครับผม
เปิดเผื่อไปเลยครับนะฮะเปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจ้า
เออสามแปดห้านะครับราคาไปถึงสี่แสนครับแล้วก็วันนี้ให้ออกรถอยู่ที่
จ้ะ ศูนย์บาทพอ
อ่านะครับแล้วก็เอาโปรไปเลยฮะใครที่ดูคลิปจ่าเข้มกับ
ครับผม น้องนาเซอร์
น้องนัทเซอร์ <laughs> นะฮะเปย์นี้ต้องเปย์ผ่อนเพียงแค่
สามพันสามร้อยบาท
เปย์หน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ไม่บอก
ไม่บอก <laughs> ปล่อยให้งง
ปล่อยให้งง
นะฮะ เอออ่ะมาโฉมหน้ารอไม่ต้องพูดเยอะครับนะ
ก็หล่อเลยนะ แล้วใหม่มากเลยอ่ะ
รอ เออพี่ดูสีเนี่ยอ่ะนี่นี่นี่อ่ะนี่ดูตรงนี้ครับนี่
สีบอลเนาะ เป็นสีที่แบบ
เนี่ยนิดเดียวขัดสีนี่ใหม่อันนี้แค่ล้าง
เป็นสีเรียบๆจ้ะ
แชมพู เฉยๆนะฮะล้างแค่ทำความสะอาด
ใช้แล้วไม่เบื่อง่าย
เออนี่หน้าหล่อแม็กแม็กอะไรนี่
ที สามเจ็ด
แล้วทำไมสวยไหมหล่อไหม
แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันมันเป็นมาการรถยังไม่จะ
มันติดมากับล้อ มันไม่สวย
ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะฮะแล้วก็
เอาก็เออให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล้อให้
ลูกค้าอยากได้แม็กนะฮะ อยากได้แม็กนะ
ต้องขยับรถให้เขาไหม
เลือกลายไหมเลือกลายไหม
เลือกลายได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
มีอะไรบ้าง
ที อี สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ หนึ่งซีอี
ฟรี
ยี่สิบแปดอาร์อี
ฟรี
สามศูนย์จ้า
ฟรีโอ้ยนะครับเอาไปเลยครับแก้วๆเลยนะฮะ
จ้ะ
รถสีเทาสีเดิมโคตรสวยโคตรหล่อ
คนหล่อเลย
นะครับ โอ้โห
แล้วเขารีบไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับมาโอเคนะ
เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น โลนะคะ
ไม้สี่เบิร์น
ครับผม
ปาติโทปฏิทัง
สี่หมื่นโลค่ะ โคตรน้อยเลย
นะ
ปี สิบเจ็ดเกียร์
ไม่น้อย
หก สปีด
หกเกียร์
หก เกียร์นะคะตรงนี้กระจกปรับข้างปรับไฟฟ้าหมดเลย
หก
แล้วซอกประตูเดิมๆ
โอ้โห
สติกเกอร์เดิมๆเด้อ
นี่ นะฮะเดิมเดิมครับรถเดิม
ครับผม
เดิมโรงงานครับแคบเปิดได้นะฮะ
จ้ะ
นี่นะครับผมนะแล้วก็ดูนี่เลยตะเข็บประตูโอ้โหแม่เอ้ยแม่เจ้าโคตรสวยนะฮะ
เป็นไง เออ
เดิมโรงงานนะครับรถเรานี่
แอร์เย็นฉ่ำเลย
แหกให้ทุกคันน้องนัดใช่ไหม
แอร์เย็นมากเลย
เย็นไหม
น่านอนมากเลย
โอ้โหหลับเลยไหมล่ะสี่สี่หมื่นแปดครับเลขไมล์นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคัน
จ้า ครับผม
นะครับน็อตประตูน็อตประเตอร์นะครับ
เดิมๆ
<laughs> ประเตอร์เดิมสวย ไม่มีแกะไม่มีขยับ
เหมาะไอแนวห้องดากไปใส่
เอาเดี๋ยวหาให้ครับนะ
เฮ้ย เอาไปซักพี่น้อง
มาเมนมาเมนยังดีนะอ่ะ
จ้ะ
นี่ดูนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะฮะเห็นไหมเห็นไหม
นี่เราบอกให้นะบางคันมาไม่มีเบาะนั่งข้างหลังแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเราใส่ให้
ทำไม โอ้โหเรามีเยอะครับ
เรามีเยอะ
มันอันนี้คือส่วนส่วนส่วนที่รองนะ
ใช่
ส่วนหลักคือตัวรถนะครับถ้าเราชอบยังไงทักมาเลย
จ้ะ ทักมาเลยเด้อ
นะฮะเอาให้ลั่น
โหดไม่เลยพี่น้อง
เอาให้ลั่นดูดูท่อลั่นไหมลั่นไหม
เจ๊กเลย
ลั่นไหม
เบาๆเด้อ
เออ
ควันดำจังหน่อยพี่น้อง
ไม่ ไม่ ไม่เล่นไม่ไม่ลั่นจ้ะเน้นดำ
เหมาะวัยรุ่น เออ
นะเน้นดำ
เน้น เน้นแบบพ่อเรียกอะไรเงี้ย
เออท่อออกท้ายครับเบาๆ
ไลเนอร์เดิมๆนะ
โอ้โห
เห็นไหม
ทำไมสวยเลย
เดิมๆเลย
ไม่มีสนุกนิมนะไม่ผุนะท้ายเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ
ไม่มี จ้ะ
แม็กไลเนอร์ของศูนย์ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลย
โอ้โหนะครับแถมไม้แขวนเสื้อนะฮะ <laughs> นี่รอยนี่รอยใช่ไหมนี่นี่นี่นะทำนี่อ่านี่นะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่า รอยตำหนิแต่รู้เลยดูออกเลยนะว่ารถไม่ได้ชนหนักมาแน่นอน
นะ รถตัวเดิมมาแบบนี้แค่ล้างสีน้องนัท
เดิมๆแบบนี้เลย จ้ะ
นะฮะ เออให้ดูก่อนการขึ้นขายใช่นะครับล้างนี่ใหม่เลย
แค่ล้างรถเฉยๆ น็อตซอกประตูเดิมๆนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเปิดเม็ดอาร์ตให้ดู โอ้โหเม็ดอาร์ตเดิมๆทุกเม็ดเลยไม่ได้หายไปเลยนะคะ
โอ้โห สวยสวยสวย
สีเดิมๆไม่เคยพ่นสีมาเพิ่ม
ป๊าดนะนะตะโคงตะเข็บประตูนี่สวยนะเพจอยู่ไหมเพจเพจ
สวยดิ โยนี่ไง
เอ อนี่เชฟครับสำคัญไหม
สำคัญสำคัญมากสำคัญมาก
ไม่มีทำไง
ฮะ
ไม่มีก็ห้ามซื้อขาย
กลับบ้านเก่าจ้ะ
กลับบ้านเก่านะฮะ
กลับบ้านเก่า
รถผีครับรถผีนะถ้าไม่มีนะมาดูห้องเครื่องยนต์โอ้โห นะฮะเป็นไงงัด
เครื่องนิ่งๆเลยนะ
ฮะ
น็อตเดิมๆสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ
น็อตเดิม นี่ นะครับ
แผ่นกันความร้อนพ่นใหม่
ไม้แค่สี่หมื่นมันก็ใหม่อยู่แล้ว
ไม่มีตำหนิเลย
นะครับนี่
บอกได้เลยคันนี้ต้องแย่งกัน
น็อตฝากระโปรงเหมือนเดิมครับทุกอย่างเดิมครับเป็นอาร์คเดิมเครื่องเดิมใช่ไหม
จ้ะ
อ่าดูแลก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับ
ขอบอกได้เลยว่ารถสีนี้มาแป๊บเดียว
ไปนะครับ
ไม่ได้จอดโดนดอกพี่น้อง
นะ เครื่องโดมเครื่องเดิมครับไม่ได้ remap คันนี้นะครับเน้นใส่แค่ท่อนะครับดังนิดหน่อยนะครับแต่แต่เน้นควันดำ
จ้ะ ครับผม ใช่แล้ว จ้ะ
<laughs> นะอ่ะวันนี้เชฟโรเล็ตนะฮะ
โคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด จ้า
จ้าวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ตะกุกตะกะครับสามแสนแปดหมื่นห้าบาทอ่า
คิดว่าพูดผิดแต่ถูกแล้ว
เดี๋ยวนะแล้วก็วันนี้สุดพิเศษเลยให้ออกก็อยู่ที่
ครับผม ศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะฮะแล้วก็นะฮะใครที่ดูจ่าเข้มแล้วก็น้องนัทสึนะฮะ
จ้า
นะครับปีนี้ผ่อนเพียงแค่
สามพันสามร้อย บาทพอ
นะปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันสามร้อย บาทเด้อ
นะน้องนัทสึนะฮะจ่ายค่างวดให้เดือนละ
สี่พัน บาทนานถึงสิ้นปีไปเล
ปาแก้วเลยฮะห้างวดเลยนะ
ย ห้างวดเลย
สี่ห้านะครับยี่สิบสองหมื่นเลยครับโอ้โห
ไปผ่อนอีกทีตอน เดือนแห่งความรักอ่ะ
กุมภาฮะค่อยผ่อนนะครับถ้าถ้าจัดผ่านเร็วก็ก็ก็ปล่อยปล่อยเร็ว
เอ อ
นะฮะผ่อนเร็วถ้าจัดผ่านช้าก็ปล่อยช้าหน่อย
ใช่แล้วนะคะ จ้า
นะครับผมนะแล้วก็แถมบัตรน้ำมันอีกแถมไหม
หนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งพันบาทนะครับแม่นะฮะช่วยผ่อนด้วยแล้วก็ให้บัตรน้ำมันด้วยนะครับอ่าแล้วก็ใครที่ดูคลิปจ่าเข้ม
เออ ครับผม
และคลิปน้องนัทนะฮะก็รับโปรเพิ่มไปอีกนะครับจองวันนี้นะครับค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้
ก็ฟรี
ยางใหม่ให้
ให้ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ฟรี ฟรีเด้อให้ฟรี ก็ฟรี
ส่งรถให้
ฟรี
ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ท
อีกหนึ่งปีเต็ม
จองวันนี้รุน
จับแจกมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
โอ้โห นะ นะคือพูดโปรจะแบบหอบเลยโปรเยอะมากนะครับเอาฝากเอฟ
เออ เห็นเห็นเดี๋ยวเห็นเห็นรถข้างหลังบอ
ซี เลยครับนะ เอ็งยังก็
กำลังสิปล่อย
อ่าปล่อยปล่อย
กำลังจะปล่อยนะ
<laughs>
อันนี้ลูกค้ามารับรถถึงถึงร้านเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะมาที่ร้าน
เออนะครับ
เดี๋ยวน้องนัดกับจ่าเข้มหรือว่าทีมงานของเรานะคะ เดี๋ยวไปส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ส่งฟรีถึงบ้านนะฮะไม่มีใครจ่ายแม้แต่บาทเดียว
จ้ะ สุดยอดแล้วก็ฝาก
อ่า
เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากจะซื้อจะจองหรือว่าสนใจ CHEVROLET COLOLADO สีบรอนซ์คันนี้นะคะ
ครับ
ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของช่องทาง YouTube แล้วก็ ช่องทาง Facebook แล้วก็ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรด้านล่างจะเป็นของ YouTube เด้อก็เลือกทักเลือกจองมาได้เลย อยากจะซื้อจะจองกับคนไหน
จ้ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวค่าแนะนำการตลาดไปเลย สามพันบาทเอฟ
สามพันบาท
ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้ม <laughs> หรือว่าน้องนัทนะคะ เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อไปเลยหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ตัว นี่ไม่ใช่แบบนี้ด้วยนะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราดีเด้อ
จ้านี่ครับโอ้มาเจ็บนะฮะออกรถ
ศูนย์บาท
ผ่อนสามพันสี่
โคตรสวยเลย
เจ้า รถ
ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว